โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม FJ ไอ้สัตว์ตีกูหาพ่อมึงอ่ะ ก็อยู่กับผม FJ TV X2 ครับ วันนี้ จะมาเปิดจะมีคนมาเล่นกับเรานะ ชื่อว่านินเจา นะ โอเคว่าไงแฮกเกอร์โง่ วันนี้เราก็จะลงถ้ำไม่มีอะไรทำอะไรมากมาย
เอาแล้วกูจะออก
เฮ้ยอะไรจ้ะ
กูออกจาก
โง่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 
เอาหลอกเลย
อยากโง่ดิโง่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 
นี่เดียว
วันนี้เราก็จะ ไปขุดเหมือง นะอยากเจอเพชรอ่ะ บักข่า เออจ้าทำอยู่ไหนวะลืม
เราต้องยิง
เออไอสัตว์ยิงไก่ไม่ใช่ยิงกู
เอา ไม่ไป มึงก็วิ่งไปไกลเนาะไก่น้อยก็ไม่เก็ต
จ้าเอาอาหารไหมจ้า เอาอาหารไหม
เอาแอปเปิลทองให้
ไม่มี
เอามา
อ่ะเอาเนื้อหมูไป
คุณ ค่อยประทังชีวิตได้
น้ำยาจะหมดแล้วอ่ะ
ใช่ไหม เราก็ขึ้นทำเลย
เออแล้วเราก็จะหาถ้ำมาเผื่อเจอเพชร
แม่งกูจะเข้าไปฆ่าหมูทำเรา
ถ้ำอยู่ไหนวะเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปรับให้เป็น ลงไปก่อน
เฮ้ยใจเพิ่ง
ลิกลิกลิก
อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งไป มาก่อนมา เผื่อลงถ้ำนี้ก่อนเผื่อเจอเพชร
กูอยากไปไม่ได้ทำไม
อย่าเพิ่งไป
แม่มึงฆ่าหมูใช่ไหม
ฆ่าหมูอะไร
ไอ้สัตว์เนี่ยเด็กที่เลน
นั่นเราขุดตรงนี้ ขุดตรงนี้ไปเลย เราก็จะขุดแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเจอเฮ้ยจ้ามาดูดิจ้า เพชร เฮ้ยเพชรกูอย่าแย่งเฮ้ยเฮ้ยเพชรกูเพชรกู เฮ้ยเพชรกูเพชรกูไม่ใช่เพชรมึง เฮ้ยเพชรกูเพชรกูเฮ้ยเฮ้ยมาแย่งทำไมเฮ้ย ไม่เป็นไรจ้าเราก็แบ่งกันไงไปเก็บในกล่องนะ
ได้แปดกล่อง
กูได้10 ก้อน
พ่อมึงตาย
โอเคเราไปลงถ้ำตรงนั้นก็จะมีแก้ไฟอยู่
เอาไปเถอะ ไอ้ลู
เออควยตายระวังมึงระวังตายเออกูตาย
มึง
กูตายเออ กูเหล็ก แล้วก็ต้องการเหล็กที่มากมายนะเนี่ยอุ้ยเหล็กเต็มเลยจ้าขุดเหล็กด้วยถ้ามึงมี pickaxe
อ๋อกูตาย
โง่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 
โอ้พ่อมึงเลยอ่ะ
โง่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  มีเหล็กไหมจ้ามีที่ขุดเหล็กไหม
อุ้ยบ้านมันแรง นั่งใจอ่ะ
เออค่อยคุยกันได้เออ จ้ามีที่ขุดเหล็กไหมน่ะ
มี
เออกูเอาให้แล้วนี่หว่ามาเร็วให้กูลงคนเดียวได้ไงวะ
อะไร มึงมาตบกูหาทำอะไร
โอ้โหลาวา
เอ็งเหี้ยเพชรแปดก้อนขโมยไปจะคาบดาบ
อย่า
อุ้ยเฮ้ยบ้าสกูจะไปขุดอันนั้นกูจะคาบแล้วเราก็ไปประตูนรกไง
ไม่เราต้องอัพไอ้นั่นด้วยดาบ
ไอ้เราก็คาบมันดาบเพชรไงเพชร pickaxe เพชรไงมันก็จะขุดไปได้
ก็ใช่ไงลงมาก่อน
ตอนนี้กำลังวิ่งหาถ้ำอยู่
งง
อ๋อนี่ไงไงกูจำได้มันมีเนื้อหมูลอยอยู่
ระวังตกลาวานะ หมายถึงกูเนี่ยระวัง ไปที่ขุดกูจะพังแล้วอ่ะ เฮ้ยทองแต่ไม่เอาหรอกมันทำที่อะไรไม่ได้เลยมันเผาไม่ได้ ทองมันกระจอกเฮ้ยไม่ ติดลาวา จ้าระวังลาวามาหากูเร็วดิเฮ้ยบอกจ้าไม่มาหากู ไอ้เหี้ยจ้ามึงลงมาหากูเลย จะให้กูบูเดี่ยวได้ไง เฮ้ยกูตกไอ้เชี่ย ได้เหล็กมา21นั่นกูฆ่าตัวตายเลยเฮ้ยไอ้สัตว์ของ
เดี๋ยวกูไปล่ามันก่อนนะ
กู เออ ไม่
กี่ระเบิด
จ้าอยู่ไหนจ้ามาหาละ
กูจะล่าแมงมุม
ไม่มึงอ่ะมึงเอาเพชรเก็บยัง
เก็บแล้ว
โอเค ไม่ลงเหมือนกับกูเลย ที่กาด
กลัวเป็ดเก็บไว้เป็ด
เดี๋ยวนะหมวกทองหายไปไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอามานี้เดี๋ยวกูจะทำที่เหยียบอันนี้ให้ เอามาคนแก่มา เข้ามาเร็วๆซอมบี้มาเร็ว
ไม่ ไปลองเพื่อนไปอย่ามาใกล้ กูจะยิงมัน
นี่จ้ามึงดูนี่ก่อนนะจ้านี่ถ้ามึงอยากออกก็เหยียบตรงนี้นะเนี่ยกระโดดตรงนี้ เนี่ยจ้า จ้ากระโดดตรงนี้เว้ยจ้า ฟังกู
ไม่กูจะไปฆ่าแมงมุม
เดี๋ยวเรานอนก่อนจ้าเรานอนก่อนอันตราย มึงเอาหมวกทองมาจากไหนวะ
กูเห็นเลยครับ
ไม่ทำพ่อเที่ยงเอาเตียงกู <laughs> เตียงกู
นอนเตียงแดงแบบมึงอะ
ไม่เตียงขาวกู
สัตว์เลย
แย่งกันนอนและเตียง
ก็เตียงเดียว
ไปหาทำบ่อตกปลาก่อนนะจ๊ะ
ไอ้เหี้ยกูมีบ่อตกปลาอยู่นะ
นั่นเนี่ยเฮ้ยที่ขุดจะพังแล้วอ่ะที่ขุดนี้มันเร็วอ่ะ
กูก็ได้
ไม่ที่ขุดนี่มันไอ้นี่อะมันขุดเร็วอะ เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยจ้ากูได้บล็อกแบบนี้อ่ะ นี่ไงแมงมุม เอาปะล่ะไก่
เฮ้ย
ไก่ไก่ไก่
บัสเอาแยงมุมคาเบ็ดให้หน่อยนะ
เออเดี๋ยวครับเด็กให้ ตกได้โอ้ จ้าจ้าไอ้เขียวมาแล้วจ้าเขียวมา
เดี๋ยวกูฆ่ามันให้
ไอ้เขียวอ่ะจ้ายิงธนูดีกว่าไหมจ้าไอ้เขียวมาแล้ว
แต่ ไอ้คลิปเปอร์
แล้วว่าเราน่าจะลงมังกือนะ
เฮ้ยเก็บอันนี้มัน
จ้าเราไปนรกไหมถ้ามันไปได้
ไปครับไปครับอันนั้น
ไปครับเป็ดดี
ไปครับอันนั้นไป หมายถึงมึงอ่ะไปครับดาบไปครับพี่แอคเพชรไปขุดอันนั้นอ่ะ
มันไม่มีลาวา
ขุดได้มึงเชื่อกูนี่ กูรู้ไหมกูเป็นใคร
โง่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  โง่โง่โง่ เออยิงหาแมววะ
อ๋อ
เอาเหรอเฮียเอาเหรอ
อย่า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 
อะกูแม่นธนูนะ
เรียนแต่หนูอีก
เอาเหรอเฮียเอาเหรอ เอาเหรอ
โอเค
เฮ้ยจ่ากูจะตาย
เอาอะไรมึง
กูเกือบตาย พอเถอะ มึงเริ่มก่อนนะจ้า
ไอ้เรื่องคำดักไปทำ
ไอ้เหี้ยชุดเกราะกูจะพังอยู่แล้ว แค่ถามแมวว่ะ อ๋อ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาแล้วแป๊บหนึ่ง
และเอาที่อัพมาด้วยนะ
โอเคครับท่านผู้ชม
บัสเอาเบ็ดให้กูหน่อย
ฮะ เบ็ด ควย นี่ไง
เอาไป
นี่ไงเบ็ดเดี๋ยวให้กูขุดนี้ก่อนสิ อย่าใจร้อนวัยรุ่น FF โอ้ยที่ขุดกูเร็วโอ้ เหี้ยที่ขุดกู โชคดี
มึงไม่ต้องกูหรอกกูเร็วก็ได้ กูเทพอยู่แล้ว
เออจ้าแล้วกูจะขึ้นยังไงอะ จ้า ไปหาตักน้ำมาดิตกปลาน่ะ
นี่กูจะตกหน้าบ้านเนี่ย
อ๋อไม่กูทำบ่อแล้วนี่
ไอ้นี่กูเห็นไหมนี่นี่นี่มึงเห็นไหมนี่นี่ นี่นี่
ไม่ให้ตกตรงนี้ให้ตกในบ้านอย่างเดียว
กูได้เนื้อตรงนี้เลย
มึงกะ
ไหนตรงไหนตรงไหน
น้ำเงี้ยไหมน่ะหลุมอ่ะ
ครับทางอยู่
เออไม่มีเหล็ก เออเดี๋ยวนั่นเหล็กหาย เอ้าบักจามึงเอาเหล็ก
ไม่กูไม่ได้เอาไป
ยังไม่เผาเลย อันนี้เอาเนื้อโง่ๆไปเนี่ยมึงเผาเนี่ย
แล้วมึงกินเหรอ
ยังไม่กิน โอ้ย
หมันใส่ในเด็กกูน่ะ
อย่าเพิ่งยังไม่ครับเอ้ยเดี๋ยวนะ กูได้ดาบไฟแล้วมึง เสร็จกูพวกกูมีสมุดดาบไฟอยู่แล้ว
อย่าตีกู
ถังน้ำมันใช้กี่อันวะ3 อันเออใช่ถังน้ำใช้3 อัน
มีสมุดที่อัพ
ตกปลาดิมันก็จะได้เอง
ในเบ็ดตกปลากู
โอ้ยกำลังครับเพื่อนยังไม่ได้น้ำเลยห่า กากพ่อง
เดี๋ยวที่หาเหล็กก่อน
ไปหาเหล็กไปมึงอ่ะ
ฮะ
ไปหาเหล็กไปมึงอ่ะ ตัวไรประโยชน์ พวกข้าคือเทพเจ้า
เจ้า
ทำแบบนี้ก็สวยดีครับ
กูมาครับตัว
ไอ้เหี้ยต้องไปตักน้ำอีกโอ้ย
ตักน้ำไม่เต็มเลยนะหาปลาด้วย
เออน่ะเดี๋ยวหาให้น่ะ มึงมาทำเองไหมล่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ไงปลาวะ
ไหน
นี่กูนี่มึงเห็นถ้ำไหม
ไม่เห็น
เอามาตักไว้ ปลาไอ้โง่ เสร็จกูนี่ไอ้ปลากูจะฆ่ามันเพราะว่าไอ้ปลาไม่เอาละ เอาไหมนี่มันตายตัวนึงแล้วนะ มึงเอาไหม
มึงเห็นกูทำอะไรอยู่ไหมล่ะ
ไม่
เหี้ย
นี่ปลาอยู่กับกูนะ
เออเดี๋ยวไปหา กูว่าไปหามันก็ได้
รีบมาดิ
โอ้ยกูกำลังอยู่กำลังใส่เบ็ดโง่ๆอยู่
ได้ยินเสียงเอา creeper creeper creeper
โอเคตักเสร็จแล้วน้ำ ไหน
มีปลาอยู่กับกูนี่
ว่าไปหามึงไม่ได้อ่ะ
กูอยู่นะ
เอ้า มึงตายเหรอ
ไม่กูยังอยู่ที่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
นี่มองมา
อยู่ไหนวะ
นี่มึงเห็นไหมเสานี่
เสาไหนวะ
เออไม่ต้องมาหากูเลย
เอาอยู่ไหน
มึงรู้อยู่แต่มึงไม่มา
เอ้ากูไม่รู้
ไม่รู้ไม่เหลือ
มึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
มึงเห็นเสาแดง
แล้วกูว่ามาหามึงไม่ได้อ่ะ
ตอนนี้กำลัง
ฮะ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหาบักจ้าก่อนแป๊บ
เห็นไหม
เห็นแล้วไหนอะปลา
ไม่ตาย
ไหนวะนั่นไงเจอแล้วเฮ้ยปลาสีแดงด้วย ไม่ใช่ปลานิลไม่ใช่ปลาดิโมปลาเหี้ยอะไรไม่รู้ จับ
คอมันตาย
แตกตายแล้ว เออไม่มีไม้นะถ้าจะคาบเบ็ดตกปลา
กูมีไม้กับกูมี
เดี๋ยวไปตัดเอาได้มีเยอะอยู่ไม้น่ะ
แต่อันเดียวก็พอแล้วมั้ง
เออใช่นะ คลิปยาวแล้วไอ้เหี้ยจ้า ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าอยากตามก็ตามมา
ไม่ตามอ่ะจะตามไก่ทำไมอ่ะ เออจ้าเราคาบไม่ได้ เฮ้ยคาบได้แล้ว ตอนแรกนึกว่าหนังสติ๊กไม่พอนี่ไงได้แล้วจ้าเบ็ดตกปลาโง่ๆ มาด้วยนี่เบ็ดตกปลา
อยู่ในกล่อง
น่ะกูตกอยู่เนี่ย
เออตรงนี้ตรงนี้
จะได้เหี้ยอะไรวะ
กูจะไม่ตก
เฮ้ยได้ปลาว่ะโอ้ได้ปลาได้ปลา
กูกล้า
ได้ปลา ปลาหน้างูปลาหน้างูปลาหน้า เฮ้ยได้เหี้ยอะไรวะกุญแจงู ก็ตกไปเรื่อย อ๋อเหี้ย บอกปักเป้า โอเคจ้ากลับบ้านมาเร็ว เราจะปิดคลิปแล้วเร็วๆ กลับบ้านมา จะปิดคลิปแล้ว เอามากลับบ้านมา กลับบ้านมา งั้นก็ปิดเลยนะคลิป โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราเจออะไรไม่รู้ครับ เจอเพชรครับ แล้วก็ขุดไปเลย จ้าขุดดิ โอเคครับแป๊บนึงนะครับ โอเคครับก็ขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งของข้าพเจ้านะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย